อันนี้ก็ที่เราวางเสร็จเรียบร้อยครับ แต่อันนี้ก็จะเอามาวางเพิ่ม ไม่รู้ว่าเอามาวางกันหรือเอามาวางแบบไหนนะ น่าจะกันปากท่อหรือเปล่าครับทุกคน หรือวางไว้ตรงนี้ นี่ครับ เดี๋ยวน่าจะเรียง กันไว้ปากท่อนะครับทุกคน ส่วนตัวนี้ที่เราวางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มียางมีอะไรด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นสิบหกท่อนครับ ท่อ แล้วก็ดินโปะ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 ไว้ ขุดจากตรงนี้แหละมาใส่ เดี๋ยวเราต้องย้ายรถไปขนอีกรอบหนึ่งครับ มาใส่ เพราะว่ามันมีทั้งหมดแปดท่อนนะ คันเที่ยวเดียวไม่หมดครับ ย้ายแมคโครไปไปมามาอันนี้แหละ
ของไอ้ ครับไอ้
ไม่รู้ว่าเขาจะรบกันตอนไหนเราก็ไม่รู้ครับ
โตโยต้าเป็นจังปีครับ
ก็ต้องป้องกันไว้ดีที่สุด
เบล แม่ครับ
<laughs> น่าจะดีที่สุดนะ กันไว้ดีกว่าแก้
ตัวตัวละสามพันกว่าบาทเองเรา ของพิเศษเอ้วิ่งด่วน ไอ้ตอนนั้นตัวไปต่อได้ตอนแรกก็ร้อยมาสี่พัน แล้วตอนนี้สามพันเจ็ด ตัวใหญ่ ผมคนดีครับ กำลังคนดีครับ รถได้เราเลยตัดเลยบาทเนี่ย รถรถตัดเราเลยบาทเนี่ย ฮะ
เอ้า นี่จะเป็นท่อเก่าครับ ท่อเก่าที่เขาเก็บไว้ น่าจะท่อนี้น่าจะหลายปีแล้วนะทุกคน ใช่เป็นสิบสิบปีแล้ววะท่อท่อใบนี้ เอาไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ติดตามตอนต่อไป